สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาแนะนำที่พัก รักเลโฮมสเตย์นะคะ อยู่ใน เกาะ ระตะ อะไรไม่แน่ใจ แต่ว่าชื่อเกาะที่ส่วนใหญ่เขาเรียกเกาะสาหร่ายนะคะ วันนี้เป็นโฮมสเตย์ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมที่พักกันเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ นี่จะเป็นห้องพักแรกนะคะ ห้องพักแรก เอาไปถ่ายด้านในห้องได้เลยค่ะ ด้านในห้องนะคะ จะมีห้องน้ำ นะคะ โอเค มีแอร์ แล้วก็มาเลยออกมาเลยออกมา นี่หน้าห้องนะคะ หน้าห้องก็เป็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ โอเค แล้วก็เดินมา ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักอีก3ห้องนะคะ มาต่อมา โอเค เป็นบรรยากาศห้องเลย เราก็จะไปอาจจะมี อะไรนะคะปลาตีนเต็มเลยนะเวลาน้ำลด นะคะ เนี่ยแล้วก็จะมีมองเห็นวิว แล้วตรงนี้สำหรับกินข้าวเย็นกินข้าวเที่ยงก็ได้นะคะ มันจะร้อนหน่อยตอนเที่ยง เราก็จะเดินไปเรื่อยๆ เดินทางออก เอาเลี้ยว เดินไปข้างในก็จะมี ที่พักอีกนะคะเดี๋ยวมานะ ก็จะมีที่พักอีกหลายๆห้องนะคะ นี่ห้องพัก แล้วก็จะมีห้องรวม มาเรื่อยๆ นี่ก็จะเป็นห้องพักหมดเลย นี่ห้องพักหมดเลย แล้วก็ถ่ายตรงนี้นี่เป็นโซนทานอาหาร ทานอาหาร ตรงนี้จะเป็นทางเข้า ป้าย รักเลโฮมสเตย์ค่ะ เราไปถ่ายด้านหน้านู้นระวังรถ อะไรนะดูนะ ป้าย อันนี้ป้ายนะคะ โอเค ไว้ ค่อยรีวิวกันรีสอร์ทหน้านะคะสวัสดีค่ะ